ซ่อมสวิทช์พัดลมเพดานรุ่นเก่า อาการเปิดติดเบอร์เดียว สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับในคลิปนี้เรามาซ่อมสวิทช์พัดลมเพดานรุ่นเก่าตัวนี้กันนะครับ เจ้าของก็บอกว่าเปิดติดแค่เบอร์เดียวนะฮะคือเบอร์1นะฮะเบอร์2เบอร์3เบอร์4เปิดไม่ติดนะฮะยี่ห้อลัคกี้นะฮะรุ่นนี้ก็อายุการใช้งานก็30กว่าปีมาแล้วนะฮะ ลองกดดูก็ยังกดคล่องดีอยู่ไม่มีติดขัดตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวลองถอดออกมาเช็คดูกันนะครับ โอ้โหขดลวดนะฮะไอ ฉนวนที่หุ้มขดลวดหลุดกระจุยหมดแล้วนะฮะส่วนนี้คือปีกของบ๊อบบินนะฮะตัวที่กั้นเป็นฉนวนนี้ตัวนี้ก็กรอบแตกออกมาหมดเลยนะฮะ แต่ส่วนบ๊อบบินที่เป็นแกนของขดลวดที่ขดลวดพันอยู่นะฮะยังดีอยู่นะฮะยังสามารถเป็นฉนวนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับเดี๋ยวขดลวดนี้เราก็มาพันฉนวนเข้าไปนะฮะ ทีนี้เรามาเช็คด้วยมิเตอร์ดูกันนะครับอันดับแรกก็คือมาเช็คขดลวดดูกันก่อนว่าความต้านทานมันยังได้อยู่หรือเปล่าก็ตั้งไปที่คูณ1นะฮะปรับ0โอห์มให้เรียบร้อยนะฮะวัดระหว่างเบอร์1กับเบอร์2กับเบอร์3กับเบอร์4เนี่ยนะฮะ ก่อนจะวัดเราก็ต้อง ทำความสะอาดก็คือใช้คัตเตอร์ขูดตรงบริเวณตะกั่วเสียก่อนนะฮะเพราะว่ามันเก่ามากแล้วนะฮะ เราจับไว้ที่เบอร์1วัดกับเบอร์2นะฮะเบอร์3เบอร์4โอเคนะฮะความต้านทานยังได้อยู่นะถือว่าขดลวดยังไม่มีปัญหาไม่มีช็อตรอบนะฮะเอาทีนี้เราลองมาวัดสวิตช์นะฮะจับไปที่ขาไฟเข้านะฮะตรงบาร์ไฟนะฮะ กดเบอร์1แล้ววัดที่ขั้วสวิตช์เบอร์1ขึ้นนะฮะกดเบอร์2แล้ววัดที่ขั้วสวิตช์เบอร์2ไม่ขึ้นนะฮะกดเบอร์3วัดที่ขั้วสวิตช์เบอร์3ไม่ขึ้นนะฮะ กดเบอร์4แล้ววัดที่ขั้วสวิตช์เบอร์4ก็ไม่ขึ้นนะฮะ มันมีปัญหาตรงก้านสวิตช์แน่นอนเลยนะฮะตัวปุ่มกดยังทำงานได้ดีอยู่นะฮะลองมาดูตรงก้านสวิตช์กันนะครับ ที่เห็นก็คือเบอร์3กับเบอร์4เนี่ย หลุดหายไปหมดแล้วนะฮะเบอร์1ใช้ได้นะฮะเบอร์1ยังใช้ได้นะฮะ ตรงเบอร์2ลองกดดูก็ดูเหมือนจะใช้ได้นะฮะแต่ว่าตรงหน้าสัมผัสมันทะลุเลยนะเบอร์2นะฮะส่วนเบอร์3กับเบอร์4เนี่ยมัน หักหลุดหายไปเลยนะฮะตกลงนะตรงนี้เบอร์2เบอร์3เบอร์4ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับมาดูนะฮะมันหักตรงโคนตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นก้านสวิตช์หรือว่าเป็นสะพานไฟนั่นเองนะฮะ ที่ไปต่อเชื่อมกับบาร์ไฟตรงนี้นะฮะเพื่อจะจ่ายไฟไปยังขดลวดของสวิตช์และไปยังมอเตอร์ของพัดลมเนี่ยนะฮะเอาละครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาจัดการนะฮะหุ้มฉนวนด้วย ผ้านะฮะด้วยเทปผ้าโพลีเอสเตอร์ตัวนี้กันนะฮะ ก็คือที่มาทำตรงนี้ก่อนก็เพื่อที่จะ หุ้มฉนวนให้เสร็จแล้วไปอาบน้ำยาวานิชนะฮะแล้วก็ ตั้งไว้ให้แห้งนะฮะระหว่างที่รอแห้งอยู่เราก็ไปจัดการหาตัวสวิตช์ เก่าๆเอาตัวสะพานไฟหรือตัวก้านสวิตช์เนี่ยมาเปลี่ยนให้กับสวิตช์พัดลมเพดานตัวนี้กันนะครับตรงนี้เราก็ใช้เทปผ้าโพลีเอสเตอร์นะฮะก็พันไป หลายๆรอบหน่อยนะฮะเพื่อเป็นฉนวนนะครับ เราก็มาจัดระเบียบให้ดูสวยงามนะครับเอาหลังจากนั้นเราก็ใช้เชือกมัดไว้นะฮะเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะมันจะได้ไม่หลุดนะฮะ ก็ใช้เชือกมัดไว้นะฮะ ตัวเทปผ้าโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะฮะก็จะใช้สำหรับ ในการหุ้มฉนวนขดลวดของพวกมอเตอร์ ต่างๆนะฮะเราก็เอามาหุ้ม ขดลวดของสวิตช์ตัวนี้ได้ด้วยนะฮะหุ้มเป็นฉนวนนะฮะ ตรงนี้ก็อาบน้ำยาวานิชกันนะฮะ ก็เทราดลงไปผ่านผ้าไปยังขดลวดด้วยนะฮะ ก็เทเข้าไปเยอะๆนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปตั้งให้แห้งก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้สวิตช์เก่ามาแล้วนะฮะตัวนี้ก็เก็บไว้นะเนื่องจาก มันเสียนะฮะ จะเห็นว่าตัวสะพานไฟมันหลุดไปตัวนะตรงนี้เราถอด เอามาเพื่อจะไปเปลี่ยน ให้กับสวิตช์พัดลมเพดานได้นะฮะมันใช้กันได้นะฮะสวิตช์ตรงนี้ระยะมันพอๆกันเท่าๆกันนะฮะ เพียงแต่ว่าเรายกไปวางไม่ได้แค่นั้นเองเห็นไหมครับตัวนี้สะพานไฟที่มันหลุดออกมานะฮะ ตรงนี้พอดีโชคดีนะฮะตัวที่ล็อกกับฐานสวิตช์ตัวนี้มันเป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะถอดออกได้ง่ายนะฮะโดยใช้คัตเตอร์ตัดไอ้ปุ่มล็อกนี้ออกมานะฮะแล้วก็รื้อออกมาเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนให้กับสวิตช์พัดลมเพดานกันนะฮะ เอาละครับก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดเสียก่อนนะฮะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ชุบผ้าแล้วก็เช็ดนะฮะเอาละครับเราเอากระดาษสีขาวๆมาวางเพื่อให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะฮะลักษณะของ สะพานไฟหรือก้านสวิตช์มันเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ เอาละครับทีนี้น้ำยาวานิชแห้งแล้วนะฮะเราก็มาถอด ลวดนะฮะ มาถอดสายของลวดเนี่ยฮะออกจาก ก้านสวิตช์เดิมนะฮะตรงนี้เราปลดออกนะฮะโอ้โหตรงนี้ไหม้เลยนะฮะ เราใช้หัวแรงนะฮะ ก็ปลดสายไฟถอดลวดนะฮะลวดที่ไปยังขดลวดเนี่ยสายไฟที่ไปยังขดลวดเนี่ยนะฮะ ปลดออกให้หมดนะฮะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะฮะจะมีอยู่4ชุดนะตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ไข น็อตนะที่ยึดกับฐานของกล่องสวิตช์ตัวนี้ออกมานะฮะ เอาละครับเราก็มาทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ปลดสายไฟเก่าออกนะฮะ ตรงนี้ที่มันหลุดออกมาเมื่อกี้เราก็ เอาออกนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนในตัวสะพานไฟของสวิตช์กันนะฮะ วิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาถอดนะฮะตรงนี้เนื่องจาก มันใช้เป็นหมุดอลูมิเนียมนะฮะย้ำนะฮะไม่ได้ใช้น็อต ขันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ใบเลื่อยมาตัด หัวหมุดออกแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็เป็นขาสำหรับยึดน็อตกับฐานของกล่องสวิตช์นะฮะ เอาละครับ ถอดมารู้สึกว่าแผ่น ไมก้าตัวนี้มันแตกไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเสริมเอาได้นะฮะตรงนี้แล้วก็ใช้ครีมมาปลดล็อกนะฮะตรงนี้เป็นตัวล็อก ระหว่างไอ้ปุ่มกดสวิตช์กับไอ้แผงรับไฟของสวิตช์ตรงนี้นะฮะ แผงตัวเนี้ยมันจะติดตั้ง ตัวสะพานไฟนะฮะหรือก้านสวิตช์นะฮะกับบาร์ไฟนะฮะไว้นะฮะ เราก็ดึงชุดที่ เป็น ปุ่มกดนะฮะออกไปนะฮะตรงนี้ก็เป็นโครงชุดปุ่มกดนะฮะเราก็วางไว้เหมือนเดิมไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมันตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวสะพานไฟนะฮะหรือก้านสวิตช์เนี่ยนะฮะก็ ใช้สว่านนะฮะใช้สว่านนะฮะเจาะเพื่อเอาตาไก่อัดทองเหลือง ที่มันยึดนะฮะที่ยึดก้านสวิตช์หรือสะพานไฟเนี่ยออกนะฮะ พยายามอย่าให้มันแตกนะฮะก็ใช้สว่านนะฮะ ขนาดที่พอดีพอดีกันนะฮะ เอาละครับหลังจากเราปลดออกมาแล้วเราก็เอาตัวสะพานไฟนะฮะหรือ ก้านสวิตช์จากพัดลมตั้งโต๊ะอันที่เราถอดออกมาเนี่ยมาใส่ดูเห็นไหมครับขนาดมันพอดีกันเลยมันใช้กันได้นะฮะตรงนี้ ตรงนี้เราจะมาใช้หมุดแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเราต้องขันน็อตเข้าไปนะฮะ การขันน็อตก็มันจะมีเป็นแบบตัวเมียอยู่ที่ตัวก้านสวิตช์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ใส่น็อต ขันเข้าไปเลยนะฮะกับก้านสวิตช์เลยนะฮะมัน มีรู ในลักษณะเป็นแบบตัวเมียนะฮะการสวิตช์ตัวนี้ขันน็อตนะฮะ หรือเราจะไปยึดกระตาไก่ทองเหลืองก็ได้หรือจะขันน็อตก็ได้นะฮะตรงนี้ เราก็ขันน็อตยึดเข้าไปแบบนี้นะฮะ ขันให้แน่นเลยนะฮะขันให้แน่นเลยนะฮะขันแน่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็หาน็อตตัวเล็กๆนะฮะน็อตตัวเล็กๆเนี่ยผม จะถอดจากเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเก็บไว้เยอะเลยนะฮะตรงนี้ก็เรามาใช้ประโยชน์ทีหลังได้นะครับ ตัวสวิตช์พัดลมที่เสียๆนะฮะพี่น้องอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะเก็บไว้แล้วเอาอะไหล่มาใช้แบบนี้ได้นะฮะสวิตช์พัดลมที่เสียนะอย่าทิ้งนะครับ เอาละครับขันแน่นๆนะฮะจัดให้มันเป็นระเบียบนะฮะดูสวยงามนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาประกอบเข้าตรงโครงของปุ่มกดตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าหัวท้ายเมื่อกี้ตอนเราถอดไอ้หมุดนะฮะใช้เลื่อยตัดและบังเอิญนะฮะทำแตกหัวท้ายอย่างนี้ไม่เป็นไรนะฮะตัวนี้นะฮะเราก็ไอ้ตัวล็อกมันยังอยู่นะฮะมันสามารถที่จะล็อกอยู่ได้เดี๋ยวเราก็ ล็อกเข้าไปแบบนี้นะฮะ ตรงหัวท้ายที่แตกเดี๋ยวเราก็หานะฮะหาตัวแผ่นปิ้นนะฮะเก่าๆมาเสริมได้นะฮะเพื่อให้มันมีความ balance เวลาไปติดตั้งนะฮะตรงนี้ สำคัญคือตรงที่ใช้ยึดไอ้โครง ปุ่มกดสวิตช์กับไอ้ตัวแผง ข้างล่างนี้ ถ้ายึดได้มันก็โอเคแล้วนะฮะเอาละครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ใช้ได้นะฮะสามารถกดได้นะฮะ มาเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราก็มา ใส่น็อตนะฮะ ยึดตัวนี้เป็นขาสำหรับไปติดตั้งเข้ากับฐานของกล่องสวิตช์นะฮะ ตัวนี้เป็นขาสำหรับ ยึดเวลาติดตั้งเข้ากับกล่องสวิตช์นะฮะขาตรงนี้นะฮะเดิมเขาใช้หมุดอลูมิเนียมยึดนะตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นใช้น็อตนะฮะยึดนะฮะ ก็น็อตตัวเล็กๆเนี่ยต้องมีไว้นะฮะตรงนี้ผมจะ เก็บไว้เยอะๆนะฮะน็อตตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ ก็ถอดมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆเนี่ยฮะอย่าทิ้งนะฮะ มันใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปประกอบเข้ากับกล่องสวิตช์ได้เลยนะครับทีนี้นะฮะ เอาละครับ มาวัดดูนะฮะระยะ การติดตั้งขากับกล่องสวิตช์ วัดระยะให้ได้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาปอกนะฮะตรงลวดของขดลวดนะฮะสายไฟขดลวดตรงนี้ก็คือลวดหัวสายที่ออกมาเพื่อจะต่อกับสวิตช์นั่นเองนะฮะ อันดับแรกเราก็ต่อสายไฟเข้าบาร์ไฟก่อนนะฮะ เส้นสีน้ำตาลนี้ก็ เป็นสายลายนะฮะสายลายเราก็มาบัดกรีเข้ากับบาร์ไฟนะฮะบาร์ไฟนี้ก็คือ จะเป็นบาร์ที่รับไฟมาจากไฟบ้านแล้วก็จ่ายให้กับ ก้านสวิตช์หรือสะพานไฟ แต่ละเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยนะฮะ ส่วนสีฟ้านี้ก็เป็นฝั่งขาออกนะฮะ ก็คือเวลาเรากดสวิตช์ไปแล้วนะฮะ สีฟ้านี้ก็จะจ่ายไฟไปที่มอเตอร์นั่นเองนะฮะเราจะใช้สายสีฟ้าเนี่ย ฝั่งขาออกเนี่ยจะต่อร่วมอยู่กับสวิตช์เบอร์1นะฮะเพราะพัดลมตัวนี้นะฮะเขาให้เบอร์1แรงสุดนะฮะ แล้วก็เจ้าของก็ต้องการที่จะให้เบอร์1แรงสุดด้วยนะฮะผมก็เลยประกอบก็ไปตามเดิมนะฮะก็คือบัดกรี สายฝั่งขาออกที่ไปยังมอเตอร์เนี่ยร่วมกับสวิตช์เบอร์1นะฮะตรงนี้เพราะว่าเบอร์1แรงสุดนะฮะ ส่วนใครจะเปลี่ยนให้เป็นเบอร์4แรงสุดผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะฮะ ตรงนี้เบอร์1เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้ต่อร่วมกับสายไฟที่จ่ายไปยังมอเตอร์นะฮะ ต่อไปก็เบอร์2นะฮะต่อเข้ากับก้านสวิตช์เบอร์2หรือสะพานไฟของเบอร์2เนี่ยนะฮะ แล้วครับ ก็บัดกรีเข้าไปตรงนี้เป็นเบอร์2นะครับ เบอร์2นี้สะพานไฟเราเปลี่ยนใหม่นะฮะก็ไปเอามาจากพัดลมตั้งโต๊ะที่เราถอดมาเมื่อกี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเบอร์3นะฮะเบอร์3เราก็เปลี่ยนเข้ามานะฮะโดยใช้ สะพานไฟของสวิตช์พัดลมตั้งโต๊ะเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เป็นเบอร์4นะฮะ เบอร์1แรงสุดนะฮะเบอร์2รองลงมาเบอร์3อ่อนรองลงมานะฮะแล้วก็พอเป็นเบอร์4นี่อ่อนสุดเลยเบาสุดเลยนะฮะ เอาละครับเบอร์4นี้ตัวสะพานไฟหรือก้านสวิตช์เราก็ไปเอามาจาก สวิตช์ของพัดลมตั้งโต๊ะเช่นเดียวกันนะฮะบัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นเราก็ ยึดน็อตเข้าไปที่ฐานกล่องของสวิตช์นะฮะ เอาละครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดดูกันอีกทีตั้งที่คูณ1เหมือนเดิมนะฮะ วัดนะระหว่างสายไฟเข้าตรงนี้นะกับสวิตช์เบอร์1 2 3นะเบอร์1ใช้ได้เบอร์2ใช้ได้แล้วครับเบอร์3ใช้ได้นะฮะเบอร์4โอเค อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะโอเคแล้วนะครับ ทีนี้มาวัดนะฮะความต้านทานว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหมนะฮะ จับที่ สายไฟออกที่ต่ออยู่ที่เบอร์1เนี่ยวัดกับเบอร์2โอเค วัดกับเบอร์3ก็โอเควัดกับเบอร์4ก็โอเคทีนี้วัดช็อตลงโครงด้วยตั้งมาที่คูณ 10K นะฮะ ก็ปรับ0โอห์มเสียก่อนนะฮะวัดว่ามันช็อตกับโครงหรือไม่นะฮะสำคัญมากนะฮะ ไม่มีช็อตนะฮะเอาละ วัดให้ดูทั่วๆเลยนะฮะ ไม่มีช็อตก็โอเคใช้ได้แล้วนะฮะเอาละครับทีนี้เป็นขั้นตอนสำคัญอีก ขั้นหนึ่งนะฮะ คือเนื่องจากปีกบ๊อบบินนะฮะมันกรอบหายไปนะฮะตอนนี้เราใช้ไฟเบอร์แดงนะฮะมาเสริมเข้าไปแทนปีกบ๊อบบินตรงนี้นะฮะเพื่อกั้นเป็นฉนวนนะฮะ ไม่ให้ ขดลวดนั้นมัน มาช็อตกับโครงนะฮะตรงนี้เราก็เสียบในลักษณะสลับกันนะฮะแบบนี้นะฮะ เสียบสลับกันแบบนี้เสียบจนแน่นนะฮะเสียบให้แน่นเลยนะครับตรงนี้เพื่อเป็นฉนวนนะฮะ กั้นระหว่าง ขดลวดกับโครงนะฮะ ตรงนี้ก็เสียบสลับแบบนี้นะฮะก่อนหน้านี้มันจะมีปีกบ๊อบบินนะฮะเป็นตัวกั้นเป็นฉนวนนะฮะแต่เนื่องจากปีกบ๊อบบินมันกรอบหลุดหายไปนะฮะเราก็ต้องใช้ไฟเบอร์แดงเนี่ยนะฮะ มาแทนนะฮะกั้นเป็นฉนวนไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ หยอดกาวร้อนนะฮะเพื่อให้มันยึดติดกันไม่หลุดนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มา ต่อสายไฟเข้ากับเต๋า terminal ตัวนี้นะฮะเพื่อ ที่จะรอไว้สำหรับที่จะต่อกับสายไฟฝั่งขาเข้าและก็สายไฟฝั่งขาออกนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยก็ประกอบฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาละครับ สวิตช์พัดลมเพดานตัวนี้ก็ใช้ได้ไปอีกนานนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ